นี่เห็นปะ โอ้โห สวยเลย
อะไรเลยนะ
<laughs> ไม่มันสวยแล้ววิวมันสวย
เอ็งอยู่กรุงเทพตอนนี้เอ็งจะได้เห็นต้นข้าวไหมล่ะ
ไม่เคยหรอก
เนาะ
ใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลไม่ได้เห็น
แล้วตอนนี้ถ้าข้าวอันนี้ยัง เพิ่งได้2 เดือนนะ
โห
ถ้า3 เดือนแล้วออกรวงนะโอ้โหเอ็งจะดูว่าเหลืองเป็นทองเลยทุ่งนาเป็นทองเลยอ่ะ
วิวแบบนี้คนกรุงเทพอิจฉาจัด
<laughs>
แต่ที่บอกตรงนี้เขาจะต่อเติมเพิ่มอยู่แล้วเป็นคาเฟ่ของเขาคือด้านข้างเราต่อเติมได้พร้อมเลยเพราะว่าโครงข้างล่างมันแข็งแรงอยู่แล้ว
เอาโอ้ตอกเสาเข็มนะเฮ้ย
ตอกเสาแล้วก็มีตอหม้อด้วยปะเนี่ย
มีจ้ะ
เห็นป่ะมีตอหม้อด้วย
เออ
คือบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยพร้อมต่อเติมเลย บ้านประมาณปีกว่าปะ
ปีกว่า
ประมาณปีกว่าเองโซนบ้านเนี่ยทั้งโซนอ่ะ ก็ ระดับเดียวกับถนนลาดยางไปเลย ไม่ต้องห่วงเวลาน้ำฝนมันไหลไปไหนคือมันมีคลองคูคลองอ่ะมีสองฝั่งเลยสองฟากเลย
เออ
นะ
แล้วด้านท้ายก็มี
แล้วก็ ด้าน ใช่
เออ
ด้านท้ายก็มีอีกแล้วก็ด้านท้ายก็ติดถนนอีก ดูดิ นี่สวยเลยนะ
เออ
ข้างหลังคือมันก็เหมือนว่าระบบน้ำเราก็มีและมีคลองระบายเอาคลองน้ำเข้าแล้วก็
มีน้ำเข้าน้ำออก
มีน้ำแล้วก็มีน้ำเก็บไว้
เออ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้พามาชมบ้านสวนติดลาดยางติดคลองบรรยากาศคือสุดจะดีนี่ให้ดูเลย
ไอ้หนูไอ้มาเสียงอะไรเจ้าเจ้าตรงนี้วะเฮ้ย
เอ้ยได้ยินเสียงธรรมชาติไหมครับ
ไม่ฟังเสียงยายเหรอ
ได้ยินไหม เฮ้ยไม่ใช่อ่ะกระยายนี่แหละเจียวสุด
<laughs> อ๋อเหรอ
แจ๋วสุด คือบรรยากาศเอางี้ดีกว่าบ้านไม่ใช่ประเด็นคือบรรยากาศและการเดินทางอันนี้เป็นประเด็นมากกว่า
มันนี่เลยละเขาเรียกว่าทำเลทองเลยละ
ทำเลทอง
เออ
มีทองอยู่ในทำเล
ไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าการค้าการขายก็ได้ทำเป็นร้านสวนอาหารทำเป็นคาเฟ่เล็กๆได้เลย
และ คือบ้านหลังเนี้ย2ห้องนอนใช่ป่ะ2ห้องนอน1ห้องน้ำ
หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียง
yes
หนึ่งหลัง
ใช่หนึ่งหลังแล้วก็หลังเนี้ยคือเขาจะต่อเติมเป็นคาเฟ่จริงๆอ่ะเขาทำฐานไว้อ่ะเพื่อต่อเติมโดยเฉพาะเลย
ใช่จ้ะ
คือพื้นที่ตรงนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับ
3 ไร่
3ไร่เต็มเลยปะเป๊ะเลยปะ
3 ไร่เต็มเต็มดิ
ด้านหน้าเนี่ยมีบ้านอยู่โซนหนึ่ง ถมหมดแล้วนะเนี่ยด้านหน้าถมหมดแล้วแล้วก็
เออ
ตรงกลาง
มีบ้านตรงกลางที่แรกที่ยายว่าจะทำไปในนี่ สวนผัก เอา
พืชผักสวนครัว
เออจะทำเป็นออร์แกนิกหรือว่าจะอะไรก็ได้
แบบ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสวนไม้ยืนต้น
ยิงต้นแล้วก็มีสระน้ำ
แล้วก็ บ่อน้ำ
เออ
ใช่ไหมนะถนนนะหน้าหลัง
ถนนหน้าหลังเนี่ย
แปลงนี้อยู่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีราคาเท่าไหร่ครับยายเดี๋ยวผมบอกตั้งต้นคลิปเลย
ราคา เอาเหมาเลยนะทั้งบ้านทั้งสวนเลยอ่ะ
ครับผม
2,350,000เอา
เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้3ไร่เนี่ยติดถนนลาดยางบ้านหนึ่งหลังสวนหนึ่งสวนแล้วก็พื้นที่เหลือๆเนี่ย 2 ล้านกว่าเนี่ย
เออ
มันคุ้มเปล่า
ใช่
กับทำเลเนี่ยคือติดคลองก็คุ้มแล้วนะเอาตรง
เออ
ติดคลอง
มาเช้ายายไปเนี่ยถามป้าขายไก่ย่างดูว่าแถวนี้น้ำท่วมไหมยายสั่นหัวอย่างเดียวเลยไม่ท่วม แต่มีตอนนี้คือฝนมันล่าช้าอาจจะมีแรงๆนิดๆเออ
Yes แล้วก็ดูบรรยากาศด้านข้างเลยคุณผู้ชม
ทำนากันจะท่วมยังไงแล้ว
เห็นไหม เขาทำนากันโอ้โหสวย คืออันเนี้ยบอกเลยว่าบรรยากาศดี
ดี
บรรยากาศดีแล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยไม่มีมลพิษอะไรเลยมีแต่บ้านสวนเขาเต็มไปหมดเลย
บ้านสวนแล้วก็ทุ่งนา
แล้วก็อันเนี้ยคือพิเศษหน่อยใกล้โรงพยาบาล
กี่กิโลวะหลาน
4.5 กิโลเมตรเนี่ยใกล้โรงพยาบาลแล้วก็โลตัสใหญ่
โลตัสใหญ่อ๋อฝั่งถนน
ของอำเภอสามชุกประมาณ5 โล คือใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้โรงพยาบาลใกล้โลตัสนี่คือผมว่าสุดแล้วนะทำเลอ่ะ
ไม่ครับอยู่ตรงนี้แล้วจะไปโลตัสเองก็ต้องผ่านตลาดร้อยปีสามชุกอะเ
ใช่ครับผมตลาดร้อยปีก็อยู่ตรงโลตัสเลยประมาณ5 กิโล4 กิโลครึ่งประมาณนี้
เออ
เนาะแล้วขอบเขตของเรานี่ก็เนี่ยบริเวณหน้าบ้านใช่ปะ
เอาแล้วเขาทำไมไม่ทำถึงเสาไฟเลยล่ะ
ก็มันเป็นเขตการถนน
อ๋อ
มันก็มีอนาคตไงมันมีคลองอยู่ใช่ปะแล้ว
เออ
เจ้าของบ้านเขาก็ถมมาเห็นไหมรถก็วิ่งกันแจ้วแจ้วแจ้วคือหนึ่ง
เขาจะไปไหนกันวะน่ะ
โอ้โหแตงโมเต็มรถเลย คือหนึ่งเลยทำเลเนี่ยค้าขายได้แน่นอน เราใช้พื้นที่ด้านหน้าได้เลย
ใช่
คือเขตการเสาไฟเขาทำเรียบร้อยแล้วอันนี้คือพื้นที่ตามโฉนดเนี่ย
รั้วนี่เลย
หน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยคือติดถนน
นี่ยายมองดูก็ 40.50 เมตรว่ะ
เอาแบบเป๊ะเลยนะ
ไปเลยดิ
40.5 เมตร
เออ
หน้าไปยันเสาต้นนู้นคุณผู้ชม
เออ
ไปยันเสาต้นนู้นคือหน้า40 เมตรกว่าแล้วก็ด้านหลัง
หลังก็ประมาณสัก30 เมตรกับ30 เมตรครึ่ง
30.5 นะเอางี้ดีกว่าเอาแบบเป๊ะๆเดี๋ยว
เออ โอ้โหมันจะอาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยแม่ยายไม่ได้ตลับเมตรมาวัดว่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านมันสวยไหมแต่ผมบอกเลยว่าสวยนะ
เอา
ก็เดี๋ยวอยู่บนบ้านแล้วนะอยู่บนบ้านแล้ว
ก็บันไดก็3
คือ
ขั้นก็พอแล้ว
บันไดนี่อย่างนี้
ยกพื้นมาประมาณ50 กว่าเซนได้ว่ะ
จอดรถได้ก็ชิวๆเลย2 คันตรงนี้นะ
2-3 คันแล้วแต่จะจอดเถอะ
โอเคแต่อย่างที่บอกตรงนี้เขาจะต่อเติมเพิ่มอยู่แล้วเป็นคาเฟ่ของเขาคือด้านข้างเราต่อเติมได้พร้อมเลยเพราะว่าโครงข้างล่างมันแข็งแรงอยู่แล้ว
เอาโอ้ตอกเสาเข็มนะเฮ้ย
ตอกเสาแล้วก็มีตอหม้อด้วยปะเนี่ย
มีจ้ะ
เห็นป่ะมีตอหม้อด้วย
เออ
คือบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยพร้อมต่อเติมเลย บ้านประมาณปีกว่าปะ
ปีกว่า
ประมาณปีกว่าเองไป
แต่ไม่ได้ทรุดโทรมนะ
ใช่
นี่ระเบียงข้างหน้า
ยังไง
อยากจะโชว์ก่อนที่ไม้เก่าๆ
เอาได้
ไว้นั่ง เล่นป๊อกเด้งไม่ใช่อย่างนั้น
ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกัน
กินหมูกระทะหรืออะไรก็ว่ากันไป
เฉพาะไอ้ระเบียงที่ต่อมานี้ก็ประมาณเท่าไหร่กว้างประมาณ
โอ้นี่เหรอ ประมาณ1.50 เมตรได้เนี่ย
ประมาณ1.50 เมตรเอามี เอาแบบมีชานนั่งเล่นนะแล้วก็ทำ
เออ
เขาเรียกอะไรนะ หลังคาให้พร้อม
โอ้หลังคากันตรงกันสาดให้พร้อมเลย
เห็นไหมแล้วก็นั่งชิวๆแบบนั่งห้อยขาไปแล้วก็เจอทุ่งนาวิวประมาณเนี้ย
ดูข้าวเขียวดูข้าวออกรวงเนาะ
โอ้โหดูดิ สวยจริงๆนะไปนี่คือ
แล้ว ลมพัดเย็นสบายดิ
เออ
อ่ะไปดิโอ้โห
ไป เดี๋ยวไปในบ้าน
เออ
คือไฟ ฟ้าก็ติดนะเห็นไหม
ไปเจ๊ย้ายเปิดไว้เมื่อกี้ให้ลืม
เนี่ย น้ำไหลไฟติดน้ำไหลไฟติดคือมันพร้อมอยู่ อินเทอร์เน็ตก็มีนะ
มีสิ
อินเทอร์เน็ตมีแล้วมีหม้อมาแล้วเห็นไหมเป็น
เนี่ย
Wi-Fi
8 BB น่ะ
โอ้โหเอา 3BB ก็พอไหมนะ มันกลับหัวหน่อยก็เอาเชียวนะ
เออ
เดี๋ยวเข้ามาก่อนนะจะเป็นโถงใหญ่ครับผมเห็นไหมโถงใหญ่ก็คือเน้นขาวๆเรียบๆเลย
เรียบๆสไตล์ยายเนี่ยชอบเรียบ
กับกระเบื้องใหญ่เรียบๆนี่นะเราแค่เอาทีวีเอาอะไรมาตั้งตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่ได้เลย
จ้ะ
โอเคแอร์มี
แอร์มีดิ
นี่ในโถงหนึ่ง ห้องนอนมีปะ
ห้องนอนมีดินอน
ห้องนอนมี2ห้อง นี่ไปเปิดนั้นก่อนอันนี้คือ ห้อง
แอร์เท่ากับมี3ตัวว่างั้นเถอะ
เนี่ย แต่ละห้องก็มีแอร์หมดเลย เรื่องเฟอร์นี่ก็เดี๋ยวต้องคุยกันเนาะ
ใช่
นะเดี๋ยวเรื่องเฟอร์ต้องคุยกันห้องนี้มีเฟอร์ครบแต่ห้องนี้คือเป็นห้องโล่งๆห้องเปล่า
ก็มีตู้ เสื้อผ้าหน่อยนึง
ๆนี่เปิดฟับนี่มีมูลี่ไม่ใช่ไม่ใช่มูลี่มันเป็นอะไรวะ
เขาเรียกอะไรนะ
เนี่ย
เรียกไม่ถูกนั่นแหละ
ไม่รู้ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
เออ
ลืมเนาะ
แหมมาบ้านยายมีแต่ฝากระทุงไงไม้ค้ำอ่ะ
<laughs> นี่นะ
เออ
เนี่ยระบบไฟคือเดินมาให้ครบ เดี๋ยวก็สงสัยก็ทำไมเขาทำไว้แล้วเขาไม่ได้มาอยู่เหรอเขาไม่อยู่ไหมหรือว่าเขาขายทำไม
อยู่กรุงเทพ
คือเขาไม่กิจการจริงๆเขาลงทุนไม่นานแล้วแหละแต่ว่าโดนเรียกตัวกลับก่อนอ่ะคือเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วอ่ะ
ใช่ อืม
กะจะมาทำเองไงเขาวัยรุ่นเขาชอบคาเฟ่
อืม
แต่โดนภาระทางบ้านโดนบีบออกไปก่อน
อืม
อ่ะเดี๋ยว อันนี้คือ โซนมีกระจกแล้วก็ทะลุมาห้องน้ำ นี่นะทะลุมาห้องน้ำ
ปกติเปิดตัวในยายจะเปิดในห้องน้ำไหมเหรอ
ใช่เพราะยายจะหาอะไรกินเหรอ <laughs> อ่ะนี่คือทำให้ครบนะเห็นไหมมีพัดลมระบายอากาศเปิดปิดไฟก็ครบเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมซิงค์เนาะ
เออ ใช่
อ่ะเดี๋ยวข้างหลังบ้านเราเปิดไปได้ปะ
หลังบ้านเปิดได้ที่ตรงนี้แต่ยายยังไม่ได้เปิดที
ลองดูได้ไหม
เดี๋ยว แหมมันล็อกหลายก้อนเหลือเกิน
คืออันนี้ก็จะเป็นครัวหลังบ้านเลยแล้วก็แยกจากห้องโถงไปเลยนะเราจะทำครัวก็สบายๆ
แล้ว
เหมือนคล้ายๆครัวไทยปะโมดิฟาย
อ่ะ
<laughs> กึ่งๆครัวไทย
อ่า
แต่ว่ามันทำให้แบบมันอยู่ในบ้าน
ครัวไทยสมัยก่อนก็จะเป็นเตาฟืนเตาถ่านนะเนาะ
แล้วก็โล่งโล่งไปเลย
ออกมานี่ครับไอ้นั่นนะว่างๆนี่แล้วก็มาปลูก
กะเพรา
กะเพราปลูกพริก
พริก
นี่ไม่ได้คุยมันมีอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นปะ
เออ
คือจะผัดหมูผัดลายไปตลาดนิดเดียวนี่แต่ไอ ไอ้ตลาดมันอยู่ข้างๆนี่แหละคนขายคนอะไรอ่ะ
อ๋อร้านค้าเหรอ
ร้านค้ามันอยู่ตรงนี้
ตลอดทาง
ตลอดทางเนี่ยออกไปตรงนี้ก็เจอหมดเลย
เออ เออ
นะ ก็อ่ะเนี่ยลองเลือกเอา
ก็มีผลไม้ก็มีบ้างเลย ยังมีมะม่วงก็มีมะขามก็มี มะพร้าวก็มีนะ
นี่ไงแล้วก็อันนี้คือด้านหลังที่เขาเหลือไว้
เออ
เห็นปะ ขอบเขตของเราอ่ะคือเราเลาะไปตามข้างๆนู้นเลยนะ
ใช่
เราเลาะไปตามข้างๆนู้นแล้วก็สุดมาข้างๆนี้ข้างนี้เขาจะทำเป็นทางเดินไว้ในที่นะครับไม่ใช่ถนนสาธารณะทำเป็นทางเดินไว้ในที่
เราสามารถเอารถอะไรนะ
รถอีแท็ก
รถอีแต๊กก็ได้รถกอล์ฟก็ได้ วิ่งลงไปได้เลย
<laughs> คือมาโรยหินนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยมั้ง
เออ
ใช่ปะเอารถเข้าเลยคืออันนี้เขาถมทางไว้แล้วถมทางไว้แบบเพื่อเอารถเข้าใช่ปะ
รถเข้าแล้วไปวิ่งกลับรถด้านในก็ได้
ใช่เอาไปกลับรถด้านในก็ได้
เออ
เห็นป่ะว่าด้านหน้ามันถมมาสูงค่อนข้างสูงเลย
ผมไม่ได้ก็โอ้โห
ตก2 เมตรป่ะเนี่ย
ก็น่าจะกว่าไปหลาน
2 เมตรกว่าเลยนะ
เออ
คือ โซนบ้านเนี่ยทั้งโซนอ่ะก็ ระดับเดียวกับถนนลาดยางไปเลย
อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเวลาน้ำฝนมันไหลไปไหนคือมันมีคลองคูคลองคลองอ่ะมีสองฝั่งเลยสองฟากเลย
เออ
นะ
แล้วด้านท้ายก็มีอีก
แล้วก็ ด้าน ใช่
เออ
ด้านท้ายก็มีอีกแล้วก็ด้านท้ายก็ติดถนนอีก
เออแต่ถนนเขาก็วิ่งกันทำนองทำนาเฉย
ใช่ วิ่งทำนากันเฉยๆ
เออมัน
อ่ะ
ไม่ได้วิ่งแบบ ถนนใหญ่ไง
นี่ yes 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 แต่ว่ามีถนนสาธารณะติดไว้ก็โอเค
เออ
นะอันนี้คือมาเอามาบุยฟ้าได้เลย นะกับด้านข้างเนี่ยเป็นวิวทุ่งนาแล้วตรงกลางจะเป็นอะไร แล้วแต่คนแล้วแต่คน
เออก็ทีแรกบอกจะปลูก ผักอะไรอย่างเงี้ยออร์แกนิกผักสวนครัวไงแต่นี้มันไม่ไหวแล้วฝนยิ่งมายิ่งตัดหญ้าไป <laughs> 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ขึ้นเต็มอีกแล้วเฮ้ย
เออ
อืม
ก็ถือว่ามีพื้นที่เยอะนะเฉพาะโซนบ้านนี่ก็ประมาณ ตีเป็นเนื้อที่ประมาณ
สองงานได้ไหม
ประมาณ2 งานแล้วก็ตรงเนี้ย
เออ
ไร่เหรอไร่กว่า
โอ้
ใช่ปะเฉพาะว่างๆเนี่ยไร่กว่าแล้วก็โซนบ่ออีก
เนื้อที่มัน3 ไร่ก็ตีสัก เออ
ไร่หนึ่งปะ
สวนบ่อประมาณ1 ไร่ได้
เออ ประมาณนั้นไอ้ตรงเนี้ยต้องไร่กว่าแหละยังมีพื้นที่เหลือไร่กว่าเลย
อ่า เออ
รูปทรงอ่ะมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะมันไม่ได้แบบตัดตรงอย่างนี้นะ
มันทำไมอ่ะ
ตรงนั้นนะมันจะมี
ดุ้งเข้ามาหน่อยนึง
มันจะเรียกว่าดุ้งหรือว่าโค้งไปหน่อยก็ประมาณนั้นแหละมันจะมีโค้งไปหน่อย
เออ ก็สมัยก่อนเฮ้ย ก็แบ่งกันไปไม่ได้ออกรังวงรังวัดไงก็ขีดเอาเองอ่ะ
เย่แต่ว่าเป็นโฉนดนะเป็นโฉนดคือหมุดนะมันชัดเจนอยู่แล้ว
เออ ใช่
นี่เห็นปะ โอ้โห สวยเลย
อะไรเลยนะ
<laughs> ไม่มันสวยแล้ววิวมันสวย
เอ็งอยู่กรุงเทพตอนนี้เอ็งจะได้เห็นต้นข้าวไหมล่ะ
ไม่เคยหรอก
เนาะ
ใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลไม่ได้เห็น
แล้วตอนนี้ถ้าข่าวอันนี้ยัง เพิ่งได้2 เดือนนะ
โห
ถ้า3 เดือนแล้วออกรวงนะโอ้โหเอ็งจะดูว่าเหลืองเป็นทองเลยทุ่งนาเป็นทองเลยอ่ะ
วิวแบบนี้คนกรุงเทพอิจฉาจัด
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อโอ้โหบ่อน้ำสวยเวอร์
แต่มีปลามาปล่อยเนาะแต่ตอนนี้มันก็มีปลาธรรมชาติไง
เฮ้ยขอศาลาหน่อยตรงเนี้ย ถมทำหน่อยศาลายืดเข้าไปหน่อยเฮ้ย
คือนู่นที่ศาลาต้องตั้งใต้ต้นประดู่นู่น
เอาได้จัดไปจัดไป
มันได้ร่มอีกอย่างหนึ่งแล้วลมพัดได้ยินเสียงใบประดู่มันฟิวฟิว
ดูดิ <laughs> นี่สวยเลยนะ
เออ
ข้างหลังคือมันก็เหมือนว่าระบบน้ำเราก็มีและมีคลองระบายเอาคลองน้ำเข้าแล้วก็
มีน้ำเข้าน้ำออก
มีน้ำแล้วก็มีน้ำเก็บไว้
เออ
โอเคเกษตรนี่ตอบโจทย์แล้วนะสำหรับพื้นที่ว่างตรงนี้ เนาะ
ถ้าน้ำเยอะไปแล้วก็ดันออกไปทางท้ายนู่นไป
yes yes yes
เออ
ถ้าน้ำเยอะเราต่อท่อไปทางท้าย เนี่ย
โอ้โหนี่ยาย
โอ้ สวยเลย
สมัยสาวๆนะแก้ผ้าโดดน้ำนี่เนาะ
โอ้โห ตอนนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้ว
หนังชีวิตคือแบบ
<laughs> โดดไป
หนังกระติกเลย
ปลาตอนนี้เปื่อยหมดเลยนะเฮ้ย
<laughs> โอเคชุ่มฉ่ำกันไป เนาะ
เนี่ยยายบอกว่ามีมะพร้าวไงมะพร้าวน้ำหอม มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์
Yes
มีมะขาม แล้วก็มีไม้ที่ยายอะไรนะต้นประดู่
มีต้นประดู่ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มันปลูกแหลมๆกันมันปลูกแหลมๆระหว่างที่อ่ะ
เอาเขตไงเมื่อก่อนนี่เขตไง
มันปลูกแหลมๆระหว่างที่กัน
การเขตกันไว้
เนี่ย ก็ประมาณนี้
มะนาวก็มีนี่หว่าเนี่ย
yes หลอมแหลมคืออันนี้คือเขาปลูกเราไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะคือตามฝนเลย
บางทีอาทิตย์หนึ่งบางทีเดือนหนึ่งมาสักทีเจ้าของ
ใช่ประมาณเดือนหนึ่งมาทีหนึ่งประมาณนี้นะเขาก็เลยว่าจริงๆก็ปล่อยแล้วไม่ได้ทำอะไรก็ขายดีกว่า
เออ
แต่มันทำเลจริง นะอ่ะเดี๋ยวเราเดินมาด้านท้ายก็จะมีมะขามอยู่ประมาณ 4-5 ต้น
เออ
และอันนี้คือจะเป็นด้านหลัง
นี่ไงยายบอกว่ามีคลองน้ำทิ้งไง
เห็นไหม เนี่ยด้านหลังก็จะมี เนี่ยคลอง
ถนนนอนเห็นป่ะคือมันไม่ค่อยมีรถจะวิ่ง
นี่ถนนด้านข้างนี่
เรามีบ้านใครหลังมั้ยน่ะ
บ้านแบบ โอ้จะเป็นบ้านหรือเถียงนาดีวะ
<laughs>
นั่นแหละของชาวบ้านเนี่ยที่ว่าทำสวนกันใช่ปะ
เนี่ย
คือด้านหลังอ่ะก็ด้านข้างเข้าไปก็เป็นบ้านเรือนชุมชนหมดเลย
ก็มีซอยเข้าไปนู่นไงนะซอย
อันนี้คือเป็นชุมชนที่ว่าน่าอยู่นะ
บางคนบอกเฮ้ยเดินมายังไม่เห็นรั้วสักแอ๊กหนึ่ง
เย่เย่
ขโมยขโจรนี่เพียบเลยมั้ง
โอ้โหดูดิ ต้นประดู่ยังไม่หายเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่บ้านเขาก็เปิดไว้ไงไม่เห็นหายเลย
Yes yes yes
ของในบ้านเต็มอยู่เลย
yes
ไม่ต้องห่วงขโมยอ่ะ
คือ ลองมาสังเกตลองมาดูก่อนก็ได้เอา The Flash ผ่านแล้วเห็นไหม นู่น The Flash อยู่ไหนวะ
อ๋อ
เนี่ยเคอรี่ก็จะผ่านเขาวิ่งไปตัวอำเภอสามชุกไงก็เส้นข้างหน้าบ้านเราอ่ะคือก็ไปโรงพยาบาลเลยตรงเลย
เออ
เนี่ยเส้นถนนเส้นนี้แทบจะเป็นเส้นเดียวกับถนนหน้าโรงพยาบาลเลย
เออ
เนาะ
ยายเรียกมาก่อนยายเรียกรถฟ้านั่นน่ะ
รถฟ้าใช่ไหม
เออ
แฟดเรียกเป็นฟ้า โอเค3 ไร่เนาะยายเนาะ
3 ไร่ 2,350,000 อย่าเพิ่งต่อที่เฮ้ย
บ้านหนึ่งหลัง
อันนี้อารมณ์ขึ้นเลยเนี่ยแม่พอพิมพ์มาเลยอยากให้ต่อสักหน่อยได้ไหมนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวจะตีให้นะ
ใจเย็นๆเลย <laughs> โอ้โห ลมเย็นๆเราไม่น่าจะอารมณ์เสียได้ เนาะ
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะบอกไว้ก่อน โธ่
ก็ฝากด้วยอยู่ตรงนี้อยู่ตำบล หนองขนากนะปะ
หนองผักนาค
หนองผักนาคหนองขนากไปอยุธยาแล้ว
เออ <laughs>
อำเภอสามชุกสุพรรณบุรีนะครับผม
มันเขตติดต่อหนองผักนาคกับอะไรนะ นั่นแหละ
เออฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยคือทำเลหนึ่งเลยถ้าใครมองเพื่อการค้านะสองหรือว่าจะเป็นบ้านพักเกษียณหรือว่าให้คนแก่ๆเขาเข้ามาอยู่แล้วถ้ามีอะไรกอแก่ๆทำอยู่ด้านหน้าบ้าน
ไม่ต้องกลัวเรื่องตัดหญ้าเรื่องดูแลมันมีคนมาทำให้
โหถ้าแถวบ้านนอกแล้วหาง่ายนะจ้างหว่านปุ๋ยขุดดินโทยอะไรโอ้โห
จ้างไปรายวันไป
จ้างไปเถอะ ถ้าเฉพาะที่ดินแถวเกษตรกรอย่างเงี้ยมันหาง่ายนะแล้วก็บรรยากาศน่าอยู่จริงอย่างที่เราโชว์ให้ดูติดคลองหน้าติดคลองหลังด้านหลังก็มีน้ำเรามาพัฒนาเป็นโซนนั่งเล่นผ่อนคลายไปแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณสัก100
ใช่
กว่าบาท
100 กว่าโล
โอเค โอเคโอเค
เอาฝากไว้เลยนะอย่าลืม สนใจก็อย่าลืมจริงกลางมหายายก็ได้
อ่าแต่ถ้าใครอยากทำโฆษณาให้ดินก็จัดไปครับผม
มาคุยกัน เฮ้ย จริงเหรอ289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง 289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่ผิดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4แอะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา